สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเก็บเห็ด มีตะกร้า มีตะกร้า มื้อนี้ก็มีลูกทีม ลูกทีม ลูกทีม <laughs> พากันมาหาเห็ด มื้อนี้สิได้เห็ดบ่ ถ้าเบิ่งกัน เอาเห็ดใส่ลูกใส่ เอาอยู่ข้างทาง
นี่สองอัน
ใส่แม่เบิ่งดู ใส่เห็ด ใส่ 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 ชอบ โอ้ นี่ดิ พอแล้ว พอแล้ว เห็ดผึ้ง
เอาไว้บ่แม่
ใส่ลูกใส่
นี่ ตัวบ่แม่
ปล่อยเขาโตดีกว่าลูก ลูกนี้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นี่
เก็บ
เอาเก็บ เก็บ เก็บ อย่าแย่ง อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน เอาดู ดู เอา นี่เก็บเห็ดดอกเดียวที่ขากันแล้วพี่น้อง เอา แกซี่ไปเก็บดอกนู้น แกซี่ไปเก็บดอกนู้น แกซี่ไปเก็บดอกข้างใน เก็บดอกข้างใน เอาหัวหัก เอา เอา หัวหักจ้อย ว้าว ทะเลาะกันในหัวหัก พี่น้องเบิ่ง เห็นเบิ่งบรรยากาศข้างทาง นี่จะจอดรถไว้
แม่เอานี่แม่
เดี๋ยวยังไม่เอา ยังไม่เอา นี่ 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 มันมีอีก นี่ข้างหน้านี่ เช้า เอาเรื่อง นี่แหละจ้า แม่ลูกอ่อนพากันมาเก็บเห็ด นี่ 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดูก่อน เห็ดอะไรแม่ดูก่อน
เห็ดเหลือง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเนย ว่าแม่ดูก่อนดิ อ๋อ เก็บได้ เก็บได้ เก็บได้
โอเค อยากเก็บ
เอ้ย เดี๋ยวพาไปเก็บ
ใส่
โอ้ย ดอกกำลังสวยเลย ดู ดู ดูดอก ผึ้งเนย อยู่ในรถน่ะเนาะ ผึ้งเนย ดอกกำลังสวยเลย
เห็ดอะไร
ไหนดูสิ
เห็ดอยู่นี่
อุ้ย ดอกแก่ของเขากินไม่ได้ค่ะ นี่แก่แล้ว เห็ดอะไรไม่รู้
ไอ้เถาแล้ว
โอ้ เห็ดไอ้ดิน เราไม่เอา โน่ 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 เห็ดเหลือง เช้า เช้า เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ เก็บ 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 เก็บด้วย เก็บคนละดอก นี่อีกดอกหนึ่ง อ่าฮะ เบาๆ เบาๆ เบาๆ
แม่เก็บ
เก็บไม่ได้เหรอ เห็นไหม อ่ะ มา นี่ อันนี้เห็ดมันปูค่ะจ้า
เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง
เห็ดมันปู เออ มา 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 แค่นั้นแค่มันปูจ้า จัน
จ้า
มา เอาดูอีกสิ มีอีกไหม เอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ตามมาได้นะ พ่อใหญ่ไปเดินข้างล่างแล้วลูกไป เดินข้างล่างเร็ว พาน้องไปเดินข้างล่าง พาน้องไปเดินข้างล่างมาลูกไป ตั้งแต่ขึ้นเขา
แม่ กินแล้วไป
มาเก็บเห็ดกัน โอ้ โอ้ ปวดค่ะ ลูกคิมกอแข้งกอขาอยู่ เก็บไป หาไป ป้ากะ ไป ถามว่า เก็บเห็ด เอาไปทำอะไร
Kannst helfen, das zu halten.
เห็ดไหนดูสิ เห็ดอะไร อย่าเพิ่งจับ อย่าเพิ่งจับ แม่ดูก่อน
แม่เพิ่งเนี่ย
เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย นี่แก่แล้วไม่เอา นี่แก่แล้ว แก่แล้วไม่เอา หนอนให้ทากกิน อันนี้เห็ดผึ้งเนยจ้ะ เห็ดผึ้งเนยกำลังออก เราไม่เอา ให้เขากิน แบ่งเขากินมั่ง เรากินมั่ง
โอ้ย นี่ ไม่ได้ย่างลงไปผู้เดียว
เดินไป
André, du kannst halten, das
รอแม่ตรงนี้นะ
Helfen, halten kannst.
ไม่ต้องขึ้นไป เดี๋ยวแม่เอาขาเห็ดไปทิ้งก่อน รอตรงนี้นะคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในตรงนี้ จะไปหาเห็ดทักคันตะแลนอยู่ตรงนี้จ้ะ
แม่เบิ่งเห็ดยังเหรอ
เออ เดี๋ยวเดินดูข้างทาง เดี๋ยวหนูเดินดูข้างทางนะ เดี๋ยวแม่จะเข้าไปคนเดียวตรงนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดทักคันตะแลนจ้ะ ใส่ซุปกะแซ่บ มักกิน นกมักกินจ้ะ แม่บ้านมักกินมากเลย คือเห็ดทักคันตะแลน ใส่ซุปกะแซ่บ ผัดกะแซ่บ ใส่ยำกะแซ่บ มันรกลูก ไม่ต้องมา เดี๋ยวรอแม่ตรงนั้น โอ้ทีม รอแม่ข้างล่างนะลูกนะ หาข้างๆถนนจังซี่แหละค่ะ หาข้างๆถนนจังซี่แหละ เพราะว่าเห็ดอันนี้เขาจะชอบความชื้นจ้ะ เขาถึงต้องมาหาตรงที่มันเป็นอันนี้จ้ะนะ โอ้ เห็นแล้วมั้ง เฮ้ย นี่ค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ ไอ้ พอแล้วจ้ะ เพีย นี่ นี่ เห็นไหม เห็นบ่จ้ะ ว่าเอียงกล้อง เห็นบ่เป็น นี่ แบบนี้ค่ะ อันนี้จ้ะ เห็ดไอ้ทักคันตะแลน นกสิเอาไปใส่ไว้ถ้า เฮ็ดส้มกะแซ่บ คั้นส้ม เอามาเฮ็ดไอ้อิหยังก็ ใส่ยำ ซุปใส่ขนุน ใส่บักมี่ ใส่บักมี่ ใส่ซุปใส่หน่อไม้ แซ่บ คนเข้าไปผัดเนย ก็อร่อย อันนี้หาเห็ดนี่โดยเฉพาะ <laughs> มักจ้า มักเห็ดอันนี้ มักหลาย อันนี้คือเชื้อเห็ด แล้วก็คืนป่าเข้าไป ได้เห็ดเผิ่งมาเมื่อวาน เห็ดเผิ่ง อันนี้คือดอกของเห็ดไอ้เผิ่งหวาน เฒ่าๆแล้วเอากลับมาคืนป่า เพื่อจะเพาะเชื้อ ปีหน้าเขาก็ได้มาขอเขาใหม่นะคะ ถ้าได้เหลือก็เหลือ ถ้าบ่เหลือเขาก็ไปคืน เอาให้สัตว์เพิ่นกิน คืนเข้าไป คืนเข้าไป มาเบิ่งกัน ว่าเห็ดอันนี้เขาจะได้หลายปานใด แต่ที่แน่ๆเยอะมาก เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่เบิ่ง พาเบิ่งป่า นี่จ้ะ นี่เลย นี่ไหมคะ ออกจุกๆแบบนี้เลย ออกเป็นช่อๆอย่างนี้เลย เพียจ้ะ แม่นเบิดเพีย ค่ะ หลายคัก เดี๋ยว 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 มีบ่ พี้จ้ะ เป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่พี้จ้ะ พี้ไหมคะ ว้าว มันไปเบิดเลยพุ้นล่ะ สีส้มๆ ขาส้มๆ แดงๆ แม่นเบิดเลยจ้ะพี่ ข้างพุ้นอีก ข้างในอีกพุ้นน่ะค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เยอะ เยอะมาก เก็บเบิดบ่เนี่ย มื้อนี้สิบ่เต็มกะต่าน้อยเฮาก่อนติหึ กะต่าน้อยบ่น้อยเด้อจ้านี่ ยัดเยียะ ว้า พี่น้องจ๋า อุ้ย พุ้นน่ะ สอนนำบ่ คนมักกินก็เลยสอนจ้าพี่ พุ้น ขาส้มๆ แพรรี่ไม่ต้องขึ้นมา มันรก นี่จ้ะพี่ เขาเยอะมาก ออกแบบนี้กันเลย ออกแบบนี้กันเลย พุ้นน่ะ ดอกเขา นี่จ้ะ โอ้ย สวย เลิศ เก็บเลย ไม่มีเวลาเด็ดขาหรอก เพราะลูกเยอะ เดี๋ยวอันไปตัดขาอยู่นี่ อันลูกกินหัวกันตายก่อนพอดีค่ะ เพิ่นเสียงพุ้นน่ะ หยอกกันแม่มันหยังบุ <laughs> พวกหมาน้อยทั้งหลายนั่นก็ได้ ดู นี่จ้ะ แคลรี่ตามมาแล้ว แคลรี่มันรกลูก ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากจริงๆ สวยค่ะ อร่อย โอ้ เก็บเห็ดช่วยมาม่าหน่อยได้ไหมอ่ะ ดูสิหนูน่ะ เนี่ยมาม่าเก็บอยู่นะ เห็นไหม
เก็บอะไร
เก็บอะไร เก็บเห็ดสิคะ จะเก็บอะไร นู่นน่ะ แน่เลย ตรงนี้ไปเลย เก็บตรงนี้ไป นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เก็บตรงนั้น เห็นไหม นี่ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ดูด้วย นี่เห็นไหม ตรงนี้นี่
มันตัวใหญ่
อย่า ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เลย แค่ได้อยากเก็บไหม
แมน
แมน
กินนม
เก็บ เอาเก็บ เก็บ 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 เก็บ
Danke, Mama. เก็บไปเลยนะ
เอาอย่ามันหล่นไหม เก็บเอา มา ตรงนี้ก็ยังไม่หมดสิลูก ดูสิเนี่ย นี่ไง
แค่นี้
ตรงนี้ นี่ไง ดอกเห็ดเห็นไหมเนี่ย
แม่ แม่ แม่
จ้า
เบิ่ง
จ้า แม่เบิ่ง แม่เบิ่งอยู่
แม่ เบิ่ง เบิ่ง
ไหน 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 ดอกเล็กปล่อยเขามั่ง มาดูตรงนี้ข้างในมา
แม่เบิ่ง
ไปเดินข้างในมา
แม่เบิ่ง
อยู่ข้างในมีอีกดู
แม่เบิ่ง
จ้า จ้า โอ้ ตรงนี้ เก็บแล้วนั่น
Gefunden.
แครี่ hat gefunden แครี่หาเจอแล้ว ดูสิ มาเก็บตรงนี้ก่อน เข้าตรงนั้นเข้ายากมาทำไม นี่ตรงนี้
อยากถือ
อยากถือ นี่แคลรี่มา
แม่ แม่
เดี๋ยวค่อยเก็บ มาดูตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมเนี่ย
มันหลาย
หลายมาก เยอะมาก
แม่ แม่ แค่ซิงแค่เลย
โอ้ กล้อง หัวทิ่ม
มาพี่
เดี๋ยวมาปี้ ไม่ต้องมาหรอก อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวดู สีสวยมากจ้า
มา
มื้อนี้ให้หลายสิไปคั้นส้ม อ๋อ สิให้เบิ่งเขามีแฝดอยู่ แฝดเด้อจ้า เอาไปนี่ก็ต้องไปคัดอีกเทื่อนึง เพราะบางเทื่อบ่รู้ว่าได้ลูกเก็บแฝดมาบ่ แฝดนี่อันตรายค่ะ
แม่
นี่คือดอกจริงของเขา แต่แฝดของเขาเกิดอยู่ข้างค่ะนี่ นี่คือแฝด เว้ย นี่ก็แฝดของทักคันตะแลนจ้ะ เห็นไหม
แม่บอก
หัวจะตุ้มๆ ใสๆ เหลืองๆ กินบ่ได้แล้วจ้ะนี่ นี่กินบ่ได้ บางคนเขาถึงบ่รู้ว่า เออ เห็ดอันเนี้ยแยกยังไง ถ้าเป็นดอกบานๆ อย่างเงี้ย บานๆ อย่างเงี้ยจ้ะ กินได้ กินได้จ้ะ แบบนี้กินได้ แต่ถ้าเป็นดอกแบบนี้ ตุ้มๆ นี่จ้ะ กินบ่ได้ค่ะ พิษ มีพิษนะคะ ผู้ใดที่มักขนาดเบิ่งไว้ มันมีพิษ มันมีเห็ดอยู่นี่เขาอุดมสมบูรณ์จ้ะ อุดมสมบูรณ์มันก็เลยแบบ มันก็นั่นแหละ มันก็แฝงไปด้วย ความอุดมสมบูรณ์ก็คือว่า เขาสิมีตั้งแฝด ยาก็หนาว เก็บเลยค่ะ เก็บมาให้แม่นี่ไม่ได้ถอดทิ้งอย่างนั้น เก็บใส่ตะกร้า บู๊ พี่น้องพูดอะ เหลืองๆ นี่แม่นเบิดเลยได้อจ้าเนี่ย
แม่
พูดอะ ยาวไปยันนู่นแล้วจ้า พูดเหลือง